สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศมื้อนี้กะ ตู่นน้อยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเนาะมื้อนี้ อันลุงเพิ่นไปเก็บเห็ดมาได้หลายหลายเป็นกระถางสองกระถางเฮาก็สิมาล้างซอยเพิ่นเนาะอันเพิ่นก็ขูดตีนเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเฮาหาก็มาแต่เวียกในบ้าน เฮาก็เลยสิมาล้างซอยเพิ่นสิมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อ ได้หลายหลายสองกระถางสีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องกินข้าวก็เพียนะสุกี้
สุกี้ มาแต่เก็บเห็ดไปเมื่อย
อืม
กินสุกี้นำกันเด้อ
กิน <laughs>
เบิ่งคุณเฮ็ดมาแต่เก็บใหม่ๆล้างแล้วก็มี บ่ทันได้ล้างก็มี
อย่า อย่าหักว่าแต่เก็บเห็ดนี่พี่น้อง ได้หลายหลายสองทั้งสีนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ อืม อันนี้นะเลือกไว้แกงเหมาะเนี่ย อืมมัน กระดอกแห่งนี้เนาะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง เป็นตาสะอ่อนเก็บคือสิม่วนนะ บ่เคยเพาะจักเทื่อ
ไปแล้วแหละไปละไปไล่ปลา
หนึ่ง แน่ในกระซ้ำกันยังทันได้ล้างแล้วซะ กระซ้ำหนึ่ง มันก็สิมาล้าง มันก็สิมาล้างซอยเพิ่น มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะแต่อยากเพาะตอนมันจูมเนาะคือสิคัก นี่พี่น้อง กระโพดโพว่าเฮ็ดเด้อมื้อ ปีนี้ออกหลายแฮงเลย
มันก็ทำเหมือนเด้ทำพ้นแล้ว
สวัสดีพี่น้องเด้อก็เห็น
สบายดีพี่น้องเทศกาลเฮ็ดปวกเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ
น้ำตาก็เห็น มาล้างเฮ็ดเด้อพี่น้อง
มามาล้างเฮ็ดน้ำตูนได้ชะแนะ
เสียงน้ำมาแล้ว
ตูนคับเวอร์บ่
เพิ่นเอิ้นเขาว่านะ
ตูนคับเวอร์ มันเปิดแสนจอใหญ่พุ่นได้ เบิ่งน่ะ
อืมเนี่ยพี่น้องดอกเฮ็ดนะแต่ว่ามันหักบาน ดอกใหญ่ๆนะ
ต่อลงอย่างแรงมือนี้ก็เบิ่งเลยนะ ต่างเฮ็ดตำหน้าเลยค่ะ
เบิ่งคู่มือ เบิ่งคู่มือ
อือเบิ่งมือ ติดตามตัว ติดตาม เสียดายแต่มันบานถ้ามันจูมคือสิค่ะตีนก็ยาวๆ
ย่างอยากเบิ่ง มื้อนี้ไทบ้านเราไปเก็บได้หลายหลายพี่น้อง
เออ
ไผก็หาบมา หาบมาเป็นกระถางสีมื้อนี้คนได้หลายหลาย แต่ว่าเราบ่ได้ไปเราก็บ่ได้ <laughs> เราบ่เคยไปหา สิเข้าป่าก็ย้านบ่มีอั่น คนพาไปก็เลยบ่ได้ไป นี่ มีแต่ดอก มีแต่ดอกใหญ่ๆเขาจะเอาขายก็แม่นโลละแสนบ่เฮ็ดจุ่มนะโลละแสนพี่น้อง จุอันนี้คือไปซื้อนี่ว่าโลละแสน
อืม
ต่อก็เขาก็บ่ลด ประมาณ เมื่อวานนี้ยังโลเจ็ดแปดสิบเนาะ เขา เลือย้อนขายโลเจ็ดแปดสิบ
คนเฒ่าไปเก็บก็เลยได้เฮ็ดเฒ่านี่เนาะ <laughs> คนเฒ่าไปเก็บก็เลยได้เฮ็ดเฒ่าว่าซะ
เด็กหนุ่มมาเอาอาเตะ
ไปบอกบ่เห็นเฮ็ดบ่เห็นเฮ็ดจุ่มเลยเห็นแต่เฮ็ดบานแล้วคนผู้เฒ่าไปเก็บ
มีแต่เฮ็ดบ้านเนาะ อัน มันขึ้นคนบ่เห็นแหล้วเนาะ นี่พี่น้อง ยังหลายๆนะ แบบนี้แล้วยังหนังผักมัน
อืม
หัวมันบาง
อืม
ประกาศอากีอาหาร พอได้แกง
ตัวแซ่บ
แกงใส่หน่อไม้สมคือมื้อนี้แซ่บที่เฮากัน
อืม
ได้ได้แต่น้ำมัน
แซ่บ
มื้อแรกจะว่าให้แม่แกงมันใส่น้ำมันส้มว่ะน้ำมันส้มเฮามีอยู่
เอาหน่อไม้สม เอาหน่อไม้สมแซ่บ
แกงใส่น้ำมันส้มก็แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ใส่แล้วก็ใส่ผักมะหะนำ
อืม
ใส่ผักมะหะนำ ใส่หน่อไม้สมใส่ผักมะหะ
สุดท้ายอย่างหนึ่งคืออย่าลืมใส่หม้อ <laughs> จะเลยจะว่าบ่ถือ เอาว่าแล้วได้ แกงใส่หม้อ
พอดีแล้วนี่
เห็นคือสิ กระโดดแท้
เพิ่นไปสร้างไว้
พักมากเลยสิผา บ่
อย่ามีหยัง
มันอยู่ไก่หมู่
ไก่
พัฒนาการมันบ่ไป
ให้อยู่นะคะ พี่ลงไปให้อุ่นแล้วค่ะ อืมเดี๋ยวพี่น้องตีนมันน่ะยาวๆกะอันมัน <laughs> บอกว่าตีน โอ้ยผีแล้วนอนพังดินนะจะคุดแล้วนะ
บ่น่ะ มันขึ้นเลิกแล้วก็แค่อันนี้ แต่ว่าตอนจะเห็นเฮ็ดน่ะก็สั่นนะ ฮะ
นะ
สัญญาคนมาเอาน้ำลาย
เห็น
อันดันโนมัสเนี่ย
ตอนยานหมูมาเอา
เห็นมูถ้าบินมูใหญ่นะตัวนั้นทุกอย่างนะมูถ้าบินนะ
เอาคือจุข่อยเห็นมื้อนั้นเด้กระเซินสิหลาย
ตัวนั้นบินเห็นในทุกอย่างนะ
บ่เข้าเบิ่งบ่ใน
เอาวะ
อืม
คลิปนะ
เห็น
หัวอีบอน เอาอยู่อันงานเฮ็ดอีเหมือนนี้จะบอก หมูบุญมีนะ
อืม
ไปไปเอายืนยันกว่านางนี่ อีแวนไปไปทั่ว โอ้ยบุญมีแบบของหมูมันมีมันงามนะจุ่มๆนะ ถึงทางสี
แน่พี่น้อง
แต่ที่มันกระเด็นกระดอนนะแต่
แน่กะมันน่ะอู้ใหญ่แฮงเลยนี่
เอาไปย่างไปประเทศบาน
พอดีครึ่งศอก <laughs> พอดีครึ่ง
เก็บ หรือเดียวเป็นนาทามไปจะได้ ฮะ เห็นหรือมาหักตะเกียบเพชรมาหักเด็กก็อยู่หน่อยแต่ข้ามข้ามข้ามเจ็บ
อย่างเขามาพอ
ย้อนมันไม่อยากเจ็บ
และมือสะคุณมีไปแล้ว หัวเรา
ไปคนเดียว
แต่คุณมีนะ
อืม
เอ้ยมือได้ตัวเมื่อเฮ้ย ที่ว่าพาสปอร์ตเฮียน่ะ บ่เห็นเลยบ่ แต่ว่ามันสิเฮียอยู่แซ่แต่เพื่อน แม่นเลยค่ะบ่ไปเบิ่งบ่ซั่น แม่ เก็บเมื่อกี้ไปถิ่มนี่จ้ะ จบจ้ะ
ยีดไหม เริ่มเหลือ ล้างเฮ็ดแล้วก็สิไปงานดองต่อพี่น้อง
ดอกสิเลย
<laughs> ดองอันเดียวนะ
นี่ดอกแมลงเหรอ
ไปดองในป่าเออยังไม่เลย
สามโมงสี่โมงโอ้เขาขอ
อะไรกันในวันเละเลยนะ
เขาขอมาหา
สามโมงสี่โมง
มีหลายแห่ง
คนวันเละแล้ว
กันแถวหายนี่
สี่แห่ง
เรียนก็เอาได้สองเอาแต่บ่เคยเห็น
เจะของงานคอยเลยเด้อ
บอกเรื่อง
บ่เห็นเขาว่า
หัวพักนะกับปลาทูนะ เฮ็ดน้ำพริกปลาทูหมูแดง
เคยเรียนกับตอนแรก
กินอะไรกินน้ำมัน
ปวด
อย่างเฮ็ดนั่นเลยอ๋อ
อืม ไม่หายังดีหนึ่ง
ไอพี่น้องกะมัน มีแต่กะยาวๆพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆกะยาวๆพี่น้องเป็นตาสะออน พี่น้องพี่น้องตอนนี้ก็แล้วแล้วเนาะว่าสิไปรีวิวเพื่อนกันยังบ่ไป <laughs> จังมื้อได้สิได้ไป นี่แล้วแล้วเนาะพี่น้อง
แต่แล้วยังอย่างนึงถือว่าแล้ว
ก็เสิร์ฟไป <laughs> ล้างแล้วน้ำหนึ่งน้ำที่สองอันนี้เฮาก็สิพอ
มันก็มุนเข้ากือ
อีหลีแหละอัน
<laughs> เฮ็ดบาทเดี๋ยวมันก็เลยมน
ล้างเฮ็ดเถากันนั่นนี่แหละ
บ่สวยขนาดดอกนุ่มๆน่ะ
ได้อยู่กับสามหนึ่งพี่น้อง
เอามานุ่มๆมองสาวน่ะล้างไปล้างมาล้างคือบาทเฮาซื้อมาคือมันถึงน้ำก็แล้วนี่แหละมันนั่นล่ะ บาทนี่
เอามาได้หน้ากระซ่าตัวนั้น
ล้างแล้วแล้วเฮาก็สิ
เอาเอามาจุแกง
สามหนึ่งเออสามน่ะก็ได้
เทิงเก่งเทิง
มันสิล้างก่อน
ไอเหลือไปเยื่องมาโลกลัวกันเลยเรือเลย
นี่เนาะพี่เนาะพอดีหนึ่งแสบแกงกินแสบนะ
ย่อมาย่อมามาสิ
จ้ะค่ะพี่น้องพี่น้อง
<laughs> โอ้โห
โอเคพี่น้อง ของบ้าน
หลายอู้ในพี่น้องคนไหนค่าล้างเฮ็ดซอยเด้อนี่ขอบมุกขอบใจหลายเด้อ
ดอกนี่บ่หายเลย
ดอกนี้บ่ให้เดี๋ยวเพราะว่าตีนยาว
มึงดู กะอันน่ะยาวแฮงเลย
มาสาวตัว
แน่เพิ่นให้น่ะสามหนึ่ง
จะหายไป
นั่นเลยตัวมันจูงก็สิงามเนาะผู้
<laughs>
โอ้คิว
สวย
กะสามหนึ่งของพี่น้องขอบใจเด้อ
จำดอกมักลายตัวได้เก่ง
นั่นแหละ
ว่าตัวก็เก็บไว้จังนี้
บ่ได้จักดอก
โอ้ยได้จ้า
บ่ได้จักดอกแล้วจะบ่ไปเลย
แต่เป็นตะกี้รถมายุบยุบว่านี่ว่าโอ้ยแวะซื้อกัน
<laughs> มัน
บ่ว่านี่พ่อซื้ออย่างนี้ประสวดอาซ้ำนี่นะ
จะว่าเพิ่นบ่ถือเงินไปบ่จักวานนี่
สวด ซ้ำนี่นะซ้ำ
แล้วเลยเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิไปงานดองกันเด้อบัดนี้เด้อแล้วเลย
มาทอง
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อที่มาล่างซอย
<laughs> ขอบมุกขอบใจค่ะเอาเฮ็ดหายในพี่น้องเด็กก็สามหนึ่งดูหลายๆเนาะสอง
นี่ปีนเจียวนะนัว
เออ
สาม
บ่ได้นัวบ่แต่
สิเกงแจว
เพิ่นก็สิผัดสิปิ้งสิเจียวเฮ็ดทุกเมนูเนาะที่อยากนะ <laughs> ได้เฮ็ดหลาย
ก็เห็นแต่แสบเนาะ
เห็นบ่อันที่นั่งปูที่นั่งปู
ทุกคนตอนนี้ตูน้อยก็ล้างเฮ็ดซอยเอื้อยแล้วแล้วเนาะเฮาก็เพิ่นก็เอาให้ตูน้อยสามหนึ่งค่ะล้างซอย <laughs> ตูน้อยก็เอามาไว้แล้วเฮาก็สิมาอันตูน้อยสิไปซอยเวียกเรือนน้าสาวต่อไปงานดองเพิ่นเนาะขอผัว แต่ว่าตูน้อยก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อย้านเจ้าของงานเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะเพราะว่าอั่นเพิ่นขอก็ยังบ่ทันได้แต่งสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนขอบใจทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจตูน้อยเด้อฝากเป็นกำลังใจตูน้อยแหน่เด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี